ที่รับปากเลยอ่ะอันดับแรกเลยเพราะว่าเห็นว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเป็น host แล้วก็ดูแล้วเนี่ยคนที่เขาทำการประกวดเนี่ยก็เหมือนอาจจะเก่งกาจในเรื่องเวทีอื่นมาก่อนอะไรมาก่อน แต่ว่าในบริบทของนางงามจักรวาลนะซึ่งอยู่มา 74 ปี มันมีประวัติศาสตร์ แล้วมันก็มีหลาย ๆ element คือถ้ามองผู้เข้าประกวดอ่ะพี่นก มองให้คุณค่าเหมือนอย่างที่พี่นกเคยได้รับการปฏิบัติเนาะเมื่อปี 20 กว่าปีที่แล้ว 1998 ที่ไปฮอนโนลูลูฮาวายอ่ะปีนั้นทรัมป์เพิ่งเข้ามาเป็นเจ้าของ แล้วคุณพอลล่าชูการ์ดก็มาเป็น president เนาะมันก็มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง แล้วก็มันก็มีหลาย ๆ มิติในการสื่อสารกัน เพราะบางครั้งเวลาเราสื่อสารเวลาผู้ชายอ่ะอาจจะแบบห้วนสั้นแล้วก็แบบบอกอย่างนี้ก็ต้องเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถามเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าผู้หญิงอ่ะบางทีมันมีความ soft กว่า แต่ผู้หญิงบางคนก็ชับชับชับเหมือนผู้ชายก็มีเหมือนกัน ที่นกทีเนี้ยพี่นกก็เลยแบบเอออีคำถามเนี้ยที่ตั้งใจถาม เพราะว่าก็อยากจะรู้ว่า เออ มันมีวิธีที่จะรับมืออะไรยังไงได้อีกบ้าง เพราะว่าเวลาที่ถามคำถามเนี้ยแล้วเรารู้วิธีการรับมือจากคนคนนั้นนะมันเหมือนเราได้รู้จักคนนั้นมากยิ่งขึ้น เพราะในความรู้สึกของพี่นกอ่ะ อันนึงอ่ะความงามนางงามก็เรื่องนะ อีก quality ที่สำคัญมากๆก็คือ ความปราณีประนอม แต่ยังมีความเด็ดขาดอยู่ ไม่ใช่แบบปราณีประนอมแบบเออหยวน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 ทุกอย่างนะ ก็คือมีเส้นมีความชัดเจน ซึ่งเขาอะพอเป็น Miss Universe เขาจะเป็น leader เป็นผู้นำ lead หลาย ๆ คน นะแล้วก็หลาย ๆ คนก็จะมองเขาเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นพี่นกก็เลยเออตั้งคำถามนี้ขึ้นมา เออว่าตอนแรกอะอยากรู้ว่าอะไรที่คุณคิดว่า challenging ใช่ป่ะอะไรที่ท้าทาย แล้วก็เลยแอบพ่วงไปกลายเป็นว่าได้สองคำถาม แล้วแบบเออแล้วคุณจะ create safe space หรือว่าทำให้พื้นที่ที่คุณอยู่มีความปลอดภัยยังไง แม่ชอบคำตอบใครคะ โอ้ <laughs> แม่ชอบคำตอบโค้ชดิวัว คือตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นได้มีโอกาสพบเจอทั้งในและนอกห้องสัมภาษณ์ ตอบดีเป็นแรงบันดาลใจ และแม่ว่าเขาสวย เขาสวยเขาสง่างาม แม่ชอบเขา แล้วก็คำตอบของเขา หลาย ๆ หลาย ๆ ประโยคที่เขาพูดมันอาจจะเหมือนเป็นบทสนทนาที่เราเฮ้ยฮัลโหลเป็นยังไง how you แต่ว่าช่วงเก็บตัวแม่ไม่พูดกับใครเลยนะ เพราะความเป็นกรรมการอะถึงแม้แม่อยู่ใกล้ชิด แล้วก็มีโอกาสที่จะถ่ายรูปหรืออะไร แต่แม่ไม่ถ่ายรูปกับใครเลย ต้องยับยั้งชั่งใจไว้ เพราะว่าเราไม่เผยตัวใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ถ่ายรูปเพราะว่าถ้าถ่ายรูปปุ๊บอะเดี๋ยวอีกคนนึงพอมารู้ว่าเราเป็นกรรมการแล้วแบบอ้าวทำไม ถ่ายกับคนนี้แล้วไม่ถ่ายกับฉัน เธอไม่เห็นว่าฉันแบบมีดีมีความโดดเด่นเหรอเธอถึงไม่ได้ถ่ายด้วยทั้งๆที่บางทีอาจจะเป็นแค่โอกาสที่
ใช่
บังเอิญตอนนั้นก็คือไม่เลยเก็บตัวเงียบทุกอย่างนะคะแล้วก็
มันจะดู bias ไป
อันที่พูดได้ก็คืออย่างวันก่อนห้องดำอ่ะแม่ไปอยู่ที่สวนน้ำมันนั้นเลยนะโคลัมเบีย
เออโคลัมเบีย
แล้วแม่แบบ
ดู picture
แม่ว่า หลายปัจจัยลูกหลายปัจจัยว่าทำไมเขาถึงมงมันหลายปัจจัยลูกอันนั้นคุณเล็ด หลายปัจจัย นี่แหละไอ้คำว่า <laughs> top เอาเนี่ยแหละที่ในนั้นนะห้ามนั่นก็คือถ้าเกิดพูดได้คนที่เอาเป็นว่าคนที่แม่ประทับใจเนาะแล้วถ้าสมมติว่าเราไปดูที่หน้าบัญชีแม่มีนางงามอยู่3คน
ค่ะ
ที่แม่โพสต์คำตอบแบบชัดเจนเลย
อืม
เพราะว่าแม่โพสต์ในลักษณะที่ว่ามาเหมือนกับมาดูคำถามและคำตอบเขาเนาะเอาเป็นว่ารูปที่โพสต์นั่นแหละคือคำตอบของหนู
ค่ะ
ว่า top 3ของแม่คือใคร
ของแม่คือใครอืม
แม่พูดออกมาเป็นแบบ อย่างนี้เลยอ่ะมันไม่ได้มันอาจจะ ขัดกันกับ contract ที่ว่ายังมา discuss มาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ดีเพราะแม่มันเป็นภาษาอังกฤษอะแล้วแบบอ่านบางอันเราอาจจะเข้าใจอย่างหนึ่งแต่บางทีมันอาจจะครอบคลุมไปมากกว่าที่เราเข้าใจอีก
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็หัวหน้าจัดก็ย้ำแล้วย้ำอีกอย่ามา discuss อย่ามาอะไรแบบอะไรอย่างนี้เรื่องการประกวด
อืม จากนั้นใช่
ไปดูที่หน้าบัญชีแม่มันมีอยู่3คนนะ3คนที่แม่โพสต์ไว้คำถามและคำตอบ
ค่ะ
คำถามและคำตอบ นะคะแล้วถ้าถามว่าประทับใจไหมก็คือประทับใจนะ personality แล้ววันที่แม่ได้เห็น personality โดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอ่ะก็คือวันที่ไปสวนน้ำที่โคลัมเบีย
อืม
เพราะว่าจำได้ใช่ไหมทุกคนไอ้ทางเดินมหากาพย์มากมันเหมือนเป็นแบบว่าโอ้โหเขาวงกตแห่งเกมที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตเลยนะ
ยาวมาก ใช่ ขึ้นขึ้นลงลง
ส้นพลิกคือชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> คือทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำใช่ป่ะส้นสูงแล้วก็เดินข้ามขอบสระน้ำซึ่งบางทีมีความเปียกน้ำความลื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เดินบนหญ้าด้วยส้นสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปโพสแล้วก็ลงมาแล้วก็เดินแล้วก็มีผู้คนรอบทั้งหมด เดินแล้วก็แม่อยู่แบบจุดสุดท้ายสุดท้ายแล้วที่เขาเดินจะจบวงจะไปหลังเวทีละ แล้วแม่ก็แบบอยู่ในฝูงชนใส่ชุดมูมูดูป้ามาก ใส่แว่นตาดำดูเป็น tourist อ่ะไม่มีใครคิดว่าเราเป็นคนไทย
แต่ครั้งนั้นคือเราเห็นใกล้ที่สุด
เราเห็นใกล้ที่สุดเราได้เห็นเขาใส่ชุดว่ายน้ำด้วยแสงธรรมชาติแสงอาทิตย์เพราะว่าเวลาที่เราไปจัดเราแบบอยู่บนเวทีที่แบบมีแสงสีเสียงมีฉากตะการตาเงี้ย
เพราะว่าชุด ค่ะ แสงมันสาดอ่า
บางทีเราไม่ได้สามารถเห็นบุคลิกภาพหรือว่า ความงามตามธรรมชาติของเขาอ่ะได้อย่างชัดเจนแล้วมันเร็วมากเกิดขึ้นเร็วมากแต่ตรงนั้นอ่ะได้เห็นนานได้เห็นเลยว่าความฟิต คือในเรื่องชุดว่ายน้ำเนี่ย คนก็จะไปโฟกัสแต่ว่าหุ่นดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นางงามมานี่หลากหลายชาติพันธุ์มาก รูปร่างนะคะ ความฟิต แต่สำคัญที่สุดก็คือความที่เขา comfortable กับรูปร่างของตัวเขาเอง แล้วความฟิตเราก็เห็นแหละว่าแบบlean นะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อท้องชัดเจน แล้วเวลาหมุนในอะไรเงี้ยมันส่งพลังงานอะแล้วบางคนเนี่ยเดินมาจวนเจียนจะเข้าอยู่แล้ว เราแค่เรียกชื่อเขาอะอย่างสมมตินางงามโคลอมเบียอย่างเงี้ยเขาก็จะหยุดแล้วเขาจะยิ้มเขาแบบมี interaction กับเราทั้งที่เราแบบเป็น nobody อะอยู่ในฝูงชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
คือถ้าภาษานางงามเรียกว่าเสิร์ฟแฟนใช่ไหม
ใช่ชีเสิร์ฟ
เสิร์ฟแฟนแบบไม่แยกแยะเลยว่าเออคนจะเสิร์ฟแต่เฉพาะกับกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นคือเสิร์ฟทุกคน
ค่ะ ทุกคน
ใครเรียกชื่อฉันหรือยิ้มให้ฉันฉันเสิร์ฟหมดอย่างเงี้ยมันเป็น energy เป็นน่ารักเพราะว่าส่วนหนึ่งการเป็นนางงามคือต้อง inspire other แล้วใครจะไปรู้ก็แม่นั่งดูอยู่ขอบสระตรงนั้นอะเสร็จแล้วนะ โอ้โห ต้องตัดสินใจเลยว่าจะกินสลัดหรือกินโรตี แล้วแน่นอนแม่ก็เลือกไปต่อแถวกินโรตี
กินโรตี <laughs> ถูกต้อง
โอเค อยากให้มีการเก็บคะแนน
ใช
ใช่ค่ะจริงจริงคุณออม
่
19 ใช่ค่ะ
เก้า ค่ะ
ใช่จิตพิสัยเนาะ
ใช
คุณปุ๊ก่กี้ติดตามบ่อยๆครับ คุณโน้ตแรงบันดาลใจเยอะมาก ขอบคุณค่ะ คุณมาร์คตอบช่วยตอบแทนสงสารใช่ค่ะ
ใช่ คุณบุ๊กกี้บอกว่าเพิ่งรู้จักแม่เพราะ
ค่ะ
MU เลยค่ะรู้สึกรักและชื่นชมมาก
ใช่ขอบคุณมากค่ะคุณปุ๊กกี้ค่ะ แล้วในอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นน่ะ คือยุคหนึ่งอ่ะพี่นกก็ยังมองว่าโชคดีมากเลยที่เราเห็นแบบอย่างเนาะของเวทีเนี้ยที่มันเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ ส่งพลังให้กับผู้หญิงทั่วโลก พี่นกว่าอย่าพึ่ง คือเอาตรงๆก็พูดแบบคนหัวใจสลายอยู่นะตอนเนี้ย อย่าพึ่งให้การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดมันทำให้เราหมดเฟสสิ่งที่พี่นกบอกนางงามที่ได้มีโอกาสเจอหลังจากที่จบการประกวดแล้วคือ อย่าให้เวทีใด ๆ มากำหนดคุณค่าของเรา
อืม
ให้เรารู้คุณค่าของตัวเราเอง เวทีหนึ่งก็คือ บริบทอันหนึ่งที่เราเอาตัวเข้ามาตรงนี้เราอยาก contest อันนี้นะคะ มันประกวดประขันอะไรกันก็นั่นไป แต่จากนี้เลยยิ่งตอกย้ำเลยว่า อย่าให้เวทีไหนมากำหนดคุณค่าของเรา ให้เราอันดับแรกเลยรักชื่นชมตัวเราเองแต่ไม่ใช่ชื่นชมแบบอวยตัวเองจนแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนั้น
ค่ะ อืม
พัฒนาตัวเองค่ะ เสียงของเราอะแม้เราจะมี follower ไม่เยอะ แม้เราจะมีขอบคุณสำหรับหัวใจที่ <laughs> คลิปเคาะเคาะมาให้นะแบบเออเห็นอยู่แล้วก็แบบเออขอบคุณมากๆ ถึงจะมี follower น้อย แต่เราจะมีกลุ่ม ของเรา
ค่ะ
ที่เราสามารถ inspire เป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ แล้วบางครั้งเราไปควบคุมพฤติกรรมของคนอื่นๆไม่ได้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดคือรู้คุณค่าของตัวเราเอง ซื่อสัตย์กับคุณค่าของตัวเราเอง แล้วเชื่อเถอะ บางครั้งอ่ะ คนก็สงสัยว่าเออทำไมคนดีไม่ได้รับรางวัลเสียที แต่ทำไมคนที่แบบอย่างนี้อย่างเงี้ยทำไมเขานั่นได้ ดูกันไปยาวๆค่ะ
ใช่คุณต้มเตี้ยมบอกว่าจริงครับ
ดูกันไปยาวๆ โอ้ยขอบคุณค่ะคุณต้มเตี้ยมมาแล้ว
ค่ะ ใช่เมื่อกี้คุณนัทบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเชย
โอ้ย สวัสดีค่ะคุณนัทค่ะ 304 คนดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา
ใช่
คุณน็อต555 เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเจ้าของแล้วครับ ซื้อไวๆครับ คือเนื่องจากเวทีนี้มันเป็นเวทีที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็กลุ่มแฟนที่พันผูกและผูกพันเนี่ยเขาอยู่ด้วยความศรัทธาเนาะ แล้วอะไรก็ตามอ่ะ พี่นกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะเมื่อก่อนอ่ะมันเคยมีการแบบให้คะแนนแล้วก็ปรากฏขึ้นเลยโชว์แบบคะแนนบนจอเลย แต่มาในยุคนึงเขาก็หยุดไป เพราะว่าเขาไม่อยากเอาคะแนนมาแบบตีค่าผู้หญิงอ่ะเหมือนคล้ายๆพี่นกปรากฏบนจอ แล้วก็ขึ้นว่า100 บาท
อืม
ข้างพี่นกอย่างเงี้ยมันดูเหมือนไม่ empowering woman ดูเหมือนตีมูลค่าตีราคา แต่มาในวันนี้พี่นกว่าความโปร่งใสสำคัญ คือพี่นกเป็นหนึ่งคนที่ให้เท่าไหร่ก็โชว์ไปเลยให้เห็น แต่ทำความเข้าใจตกลงกับนางงามแล้วคนดูก่อนว่า อันนี้เป็นการตัดสินเพียงแค่ชั่วระยะเวลาสั้นๆ ที่เราฟังแล้วเราต้องให้คะแนนเลย จริง ๆ คนคนหนึ่งอ่ะมันมีมากกว่าแค่ 30 วินาทีที่เราฟังแต่ว่าในการประกวดเนาะ process ในการประกวดการคัดเลือกเข้ารอบอะไรก็ตามมันมีช่วงสั้นๆแล้วก็โชว์คะแนนไปเลย แล้วในการให้คะแนนอ่ะขอ คนที่เป็นกลางอย่างมันจะมีบริษัทชื่อ Ernst and Young
อืม
ที่มา collect คะแนนแล้วก็ทำ แบบไม่ใช่ว่าให้คนหนึ่งรวมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคะแนนเราไปยังไง อันนี้คือไม่ดีไม่ professional ถ้าให้ดีขึ้น ปรับปรุงให้ดีขึ้นควรจะมีคนที่เป็นกลางแล้วก็มาทำตรงนี้ พูดได้เท่านี้จริง ๆ น้องตัดผมเพิ่งเสร็จเลยมาช้า คุณตุ้มเตี้ยมตุ๊บตับอุ้ยเดี๋ยวต้องรอชม ในบัญชีคุณตุ้มเตี้ยมว่าตัดผมเป็นไงไม่ควรทำ อาจกระทบ
อืมใช
โอ่เคเทขอบคุณค่ะคุณชาคริส คุณน็อต555โอเค คุณน็อตพี่ตอบไปแล้วว่า ไปดูหน้าบัญชีพี่หน้าบัญชีคุณเชยจะมีนางงามอยู่3คนที่พี่ขึ้นเป็นรูปพร้อมกับคำตอบนั่นแหละคือคำตอบ
Little Box บอกถามว่าคุณทำงานกับบอสเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อพี่ไม่ได้ทำงานกับบอสโดยตรงเลยค่ะ พี่ทำงานกับ MUO Miss Universe Organization อันที่เป็นกลางเลยค่ะ
ค่ะ
อันที่เป็นกลางเลยทาง
เมืองนอก
เม็กซิโก <laughs> ใช่ค่ะที่เป็นเจ้าของครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
คุณไมค์คิวตี้พายบอกว่าพี่หน้าคล้ายแคทริโอนามิสยูนิเวิร์ส 2018
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็แคทริโอนาเกรย์เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะพี่ชอบแคทมากแล้วแคทอยู่กับประเทศเราเนอะมงที่บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
คนไทยก็รักตั้งชื่อว่าน้องแมวเทาแคทแคทริโอนาแคทก็คือเกรย์แคทก็คือย่อเนาะแคทริโอนาแคทแมวแมวเหมียวนามสกุลเกรย์ก็เป็นสีเทาน้องแมวเทาพี่ว่าเขาน่ารักมากแล้วพี่ก็ดีใจนะคะทุกครั้งที่มีคนชมว่าเฮ้ยหน้าคลับคล้ายคลับคลาแคทริโอนาเกรย์ก็เป็นแม่แคทริโอนาเกรย์นะคะแล้วเขาก็เป็นแรงบันดาลใจมากเพราะว่าในความที่แบบ
ใช่น้อง เกร
อะไรอะเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย reach out to fan reachable เงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆแล้วคำพูดคำจาคำตอบการวางตัวของเขาอะเราแทบจะเห็นได้เลยว่าแคทริโอนาเกรย์เนี่ยจะไม่สร้าง conflict กับใครแล้วก็เขาฟังคุณแล้วเขาก็ ถึงแม้จะอยู่ในช่วงยากลำบากเขาก็จะมีคำพูดอะไรที่ดีที่ทำให้คุณรู้สึกแบบร่าเริงบันเทิงใจคือเห็นเธอยิ้มอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเออโลกมันเป็นบวกขึ้นละที่จะไปสู้กับสิ่งยากๆนะคะแล้วก็รูปร่างการเดิน lava walk ยังจำได้ไหมแล้วชุดแต่เป็นสีแบบภูเขาไฟเนี่ยมันคือแบบชุดส่งคนคนส่งชุดแล้วเป็นชุดที่เรารู้เลยว่าน้องฝึกเดินกับชุดเนี้ยอันเนี้ยสำคัญจริงๆที่แบบเป็นหนึ่งเดียวกับ element ในชุดราตรีอย่างรอบ evening gown เนี่ยถ้าเราไม่เคยซ้อมกับชุดราตรีเลยบางทีมันจะดูขัดขัดเขินๆใช่ไหมคะแต่ถ้าซ้อมเนี่ยมันส่งพลังมากแล้วปีนี้ทุกคนมี prop เยอะมากไม่ใช่แค่ชุดประจำชาติที่แบบยิ่งใหญ่ชุดราตรีบางคนจะมีเป็นชิ้นเป็นแบบ แขนเขินแล้วก็มีแบบถอดวางตรงนี้แล้วก็
ใช่
แบบโอ้บางคนก็มาเป็นคลุมอย่างนี้แล้วพอเปิดอย่างนี้แล้วก็ปล่อยแบบเป็นอีกชุดหนึ่งข้างในอะไรแบบเนี้ย
ใช่
อุ้ยไอ้มีคนทักมาว่า คุณเชยไม่ได้เจอตั้งนานค่ะอุ้ยพี่อ่านชื่อไม่ค่อยชัดเอาคุณเอ็น
คุณเอ็นค่ะ
คุณเอ็น คล้ายจริงค่ะยิ้มหวานเหมือนกันขอบคุณค่ะแม่รุ้งแม่รุ้งเมาเบอรี่ฟาร์มเฮาส์เห็นเรเน่ก็สละตำแหน่งอีกคน
แม่รุ้งค่ะแม่รุ้งมาแล้ว
เพิ่งทราบจากคุณน็อต
อ๋อ
ทราบจากคุณน็อต
โอเคเลย
เคยเห็นตัวจริงแอนโทเนียสวยจริงมากๆน้องแอนโทเนียโพซิลตัวจริงสวยสวยจริงๆค่ะ คุณเชยหน้าเด็กไหมเจ้าคะ
เด็กลงไหมเจ้าค่ะคุณนัทค่ะ
วันนี้ล่ะคะอาจจะสบายใจแล้วมั้งคะว่าแบบว่าเสร็จภารกิจหลายๆอย่างจริงๆแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day ก็มี
ใช่
หลากหลายเข้ามานะคะแต่ก็พยายามที่จะอยู่ด้วย positive energy เนาะเพราะว่าเวลาที่เรา positive energy มันทำให้สมองโปร่งว่าเราจะรับมือกับเรื่องนี้เรื่องนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสำคัญที่สุดคือต้องเก็บพลังงานไว้ไลฟ์ค่ะเพราะเวลาไลฟ์อะอยากจะส่งพลังงานที่ดีให้กับทุกๆคนเลยเราเจอกันแค่อาทิตย์ละครั้งครั้งละแบบว่าเนาะถ้านานสุดก็4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงใช
แต่วันนี้3ชั่ว่โมงแล้วนะจะจอดกันแล้วมั้งทุกคน
คุณจักริดนะคะบอกว่าชุดประจำชาติชอบนอร์เวย์มากปลาแซลมอน ใช่
ใช่น่ารักชุดประจำชาติโอ้โหปีนี้
ค่ะ
ดีนะเพราะวันนั้นที่ไปถึงอ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องตัดสินชุดประจำชาติแล้วเพราะว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นคืนก่อนหน้า
ค่ะ
หัวหน้ากรรมการเลยบอกว่าวันนี้พวกยูไปดูชุดประจำชาตินั่งแถวหน้าละกันแต่ไม่ต้องตัดสินอะไรให้ประชาชนเป็นคนตัดสินแล้วก็กลายเป็นว่าชุดประจำชาติอ่ะจากเดิมที่ไม่มีคะแนนโหวตอยู่ดีๆชุดประจำชาติจากการโหวตก็มีคะแนนผลักดันเข้ารอบ12 5และ3เฉย
มีคนถามว่าแก้วแบ็คพิงหรือเปล่าครับ
แอบสังเกต
ถูกต้องเจ้าค่ะ
ถูกต้องเจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะเราอ่ะก็เชียร์คนไทยในทุกที่เนาะ Blackpink ก็ลิซ่าแน่นอนช่
ค่ะ ใช
อบมากแล้วเวลาดื่มอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันน่ะ พี่นกชอบนางงามจักรวาลแคทริโอนาเกรย์ชอบลิซ่าแบ็คพิงซึ่งเก่งเป็นผู้หญิงไทยที่แบบ อินเตอร์แล้วแบบเป็นอินเตอร์ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยอ่ะคือชอบมากเลยที่ทุกที่ที่เธอไปเธอพยายามจะแบบมี
global มาก ค่ะ
hint นิดๆให้รู้ว่าฉันเป็นคนไทยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบแล้วก็
ใช่อืม
ศิลปินเหล่านี้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งนางงามโอ้โห ชุดราตรีรอบสุดท้ายของวีนาสวยมากเลยนะคะชุดสีฟ้าแล้วเขาก็แบบเห็นเลยว่าเขาดีไซน์สวยงามพยายามจะรำลึกถึงพระพันปีหลวงซึ่งปีนี้เรากำลังไว้อาลัยท่านอยู่ตอนที่จัดประกวดอ่ะคนที่ออกแบบชุดพี่นกจำชื่อดีไซเนอร์ไม่ได้ขอโทษจริงๆออกแบบได้ดีมากยิ่งเห็นชุดด้วยตาเนื้อเลยเนาะมีความละเอียดแล้วก็ปักละเอียดมันเหมือนทั้งมีความอินเดียนนิดๆซึ่งเป็นแบบ
ค่ะ สวย ค่ะ ใช่
culture heritage ของวีนาด้วยแต่วีนาเป็นคนไทยที่แบบ เกิดที่ไทยโตที่ไทยนะแต่ว่าด้วยคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นอินเดียอย่างเงี้ยเราจะเห็นแบบเส้นลายที่อ่อนช้อยอ่ะคือมันเป็นชุดไทยที่ลงตัวมากแล้วแบบตั้งใจทำชุดเนี้ยเพื่อวีนาสีก็เป็นสีฟ้านะคะสวยงามแบบชอบชุดนี้มากตอนแรกก็แบบอุ๊ยยังไงแต่พอเห็นใกล้ๆอ้าวนี่มัน ผ้า เส้นสายแบบผ้ายกนี่นาแต่ว่าทำแบบกลมกลมกล่อมอ่ะกลมกล่อมแล้วก็สวยสวยสวยมากๆชุดราตรีสวยหลายคนของโคดวอก็ชอบนะคะเวเนชุดราตรีเขาพี่นกก็ชอบเป็นแบบสีแดงที่ส่งพลังแล้วก็คลิปทองแล้วก็แบบเหมือนมีผ้าคลุมออกมาด้วยอันนั้นอ่ะเป็นแดงที่สวย <laughs> แดงที่ชอบค่ะ
ชุดจากแบรนด์ TC ค่ะ
จากแบรนด์อะไรนะ
TC ค่ะ
TC
TC ใช่
THE แล้วก็ SI สวยมากค่ะชุดแบรนด์ TC Good job Good job
ใช่ TSI เขาบอกว่าทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระราชินีผู้เป็นนิรันดร์
ใช่ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยว่าทุกคนได้เห็นแล้วก็ภูมิใจ นะคะภูมิใจที่ได้เห็นชุดนี้ในรอบ5คนสุดท้าย
สวยมาก
ชอบมากพี่นกชอบมากส่งรูปร่างทุกอย่างแล้วชุดนี้ถ้าหุ่นไม่ดีจริงไม่ฟิตแบบเป็นแบบอย่างเงี้ยชัดเจนแล้วตัวสูงยาว ว้าวชุดส่งคนคนส่งชุด <laughs> ชอบมาก
สวยมาก
สวยมากมิวมิวโชว์ให้เพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้เห็นนานๆเนาะดู detail สิคะ detail ชุดทำให้ช่วงไหล่ผู้ใส่ดูสง่างามนะแล้วก็ตรงโอบตรงสะโพกเข้ามาที่พี่รู้สึกว่ามันแอบมีความเป็นอินเดียนิดๆแต่ท่อนบนเป็นชุดไทยจักรีแน่นอน
ใช่
ปิดตรงช่วงโค้งไหล่แล้วก็เป็นแบบโอ้เป็นคริสตัลสีฟ้ามีคริสตัลหลากสีมากห่มโอบรับแล้วแบบตอนที่เดินออกมาแบบมันสวยไปหมดเลยอะสวยพลิ้วแล้วก็เนี่ยหน้านาง ทำได้กลมกล่อมมากๆเพราะว่าปกติผ้ายกก็จะเป็นแบบผ้าไหมแล้วก็ปักมันจะแบบดูอาจจะแข็งกว่านี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้มัน movement มันไปกับตัวผู้สวมหมดเลยอะทำได้ดีมากเดินออกมาแบบดีมากภูมิใจค่ะ ภูมิใจกับน้องนะคะเพราะว่าเคยเห็น น้องเข้าประกวดตั้งแต่อันนี้พูดถึงวีนาเนาะตั้งแต่ปี 2018 ไปดูเลยชุดว่ายน้ำชุดราตรีชุดนี้คือชุดที่สวยที่สุดแล้วก็เป็นชุดที่ ผู้ทำตั้งใจถวายพระเกียรติแล้วทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเห็นดีเห็นงามด้วยในการใช้ชุดนี้เพื่อถวายพระเกียรติแล้วเลือกสีที่เหมาะสมสีสุภาพนุ่มนวลและเป็นสีที่ส่งมากๆให้ดีใจด้วยกันไปกับน้องนะคะภูมิใจกับตำแหน่งที่น้องได้รับเพราะว่าการเดินว่ายน้ำชุดว่ายน้ำชุดราตรีอะไรเงี้ยเป็นอันที่ทำคะแนนให้น้องจริงๆค่ะเห็นการแบบพัฒนาอย่างยิ่งยวดเลย ค่ะ
คุณกาฟิลบอกว่าคุณเชยสวยมากผู้ดีสุดครับชอบครับ
เอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณภูลักกี้นะคะบอกว่าเจอพี่นกที่หน้า MU รอบ prelim สวยมากค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะคุณลักกี้ค่ะคุณน็อตนะคุณน็อต555รอบห้องดำพี่นกเจอนางงามทุกคนไหมครับเจอค่ะอันนี้พี่นกอาจจะเล่าได้นิดนึงให้ทุกคนเห็นภาพเนาะ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ มีนางงาม120คนแล้วเรามีโอกาสที่จะคุยด้วยคนละ3นาที นะคะกรรมการในห้องดำแต่แรกมี4คนเท่านั้นพี่นกเป็น1ใน4แต่พอตอนหลังมีการปรับเปลี่ยน เป็น8คน นะคะ อีก4คนที่เข้ามาก็ จุดๆๆแล้วเราก็นั่งเป็นมองเป็นเกือกม้าเนาะ กรรมการโต๊ะที่1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็นางงามอะค่ะเขาก็จะเลือกมา8คน แล้วก็ทุกคนจะไปยืนที่โต๊ะกรรมการ ตามประเทศชาติแล้วก็บอกโต๊ะกรรมการเลยพี่นกเบอร์4เนาะ เขาก็อาจจะบอกว่ามิสประเทศนี้ยืนโต๊ะเบอร์4ทุกคนยืนหันหลังให้กรรมการแล้วพอนับเริ่มได้เขาก็จะนั่งลงแล้วก็จับเวลา3นาทีรอบแรกที่เข้ามาจะเป็น ผู้เข้าประกวดนะคะที่มีล่ามมาด้วยซึ่งนางงามพูดล่ามแปล แล้วก็นั้นเพราะฉะนั้นเวลามีล่ามเนี่ยเวลา 3 นาทีที่เราจะได้รู้จักเขามันก็จะน้อยลงหน่อย แต่สิ่งที่พี่นกทำคือพี่นกศึกษา bio ทุกคนมาก่อน แล้วก็จนขมวดลงไปเป็น five fact เกี่ยวกับแต่ละคน เพราะเวลาเจอเนี่ยจะได้คุยแล้วก็ถาม พุ่งเลยว่าอ่ะเรื่องนี้ ขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะหรืออะไรเงี้ยหรือคำถามที่พี่นกถามหลายคนอยู่เหมือนกันว่า Can you describe yourself in three words? คุณสามารถอธิบายตัวคุณเองอ่ะ ฉันแค่อยากจะรู้จักคุณเนาะ อันดับแรกทำให้เขาผ่อนคลายก่อน เพราะทุกคนแล้วแบบเข้ามาบางคนก็แบบเหมือนเกรงเหมือนกังวลใจอย่างเงี้ย พี่นกก็จะบอกว่า don't worry อย่ากังวลนะ ฉันแค่อยากจะรู้จักคุณมากขึ้นคำถามง่าย เพราะจะเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวคุณ ซึ่งถ้านางงามเขียน bio มาเป็นตัวเขาจริง ๆ สิ่งที่เขาทำจริง ๆ มันจะง่าย ถูกไหม แล้วอธิบายเอ้ยอธิบายตัวเอง describe ขอสามคำสามคำที่เป็น บุคลิกลักษณะนิสัยของเธอ นางงามก็จะเล่าให้ฟังแล้วก็ล่ามก็จะแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะคุยคุยกัน แล้วก็พี่นกก็จะเห็นในจุดที่แบบเขาทำมา charity work หรืออะไร แล้วก็จะคุยกับเขา tell me more อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือหลาย ๆ คนน่ะแตะในเรื่องของ mental illness นะคะ
ตอนนี้ทุกคนโฟกัสที่แก้วแบ็คพิงค่ะ
อ้าว จริงเหรอ
เขาบอกว่าสำคัญสุดคือแก้วแบ็คพิง
<laughs> จริงเหรอ อ้าว <laughs> ขอบคุณค่ะ อุ้ยคุณ ปูลักกี้ชอบพี่นก พูดจังนุ่มนวลความเป็นนางสาวไทยกี่ปี
ใช
ขอ่บคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มแล้วสดใสมากๆ ขอบคุณค่ะ จะพยายามยิ้มเยอะๆนะคะ คุณแอลลี่พี่นกสวัสดีค่ะ
อ่ะคุณนัทบอก
อีฉันคุณเรียวมิมี่
ขอลา
ขอลาเจ้าค่ะ
ดิฉันขอลาเจ้าค่ะ
โอเค ไปพักผ่อน ไปพักผ่อนนะคะ
กลับมาใหม่ได้
เดี๋ยวกลับมาใหม่ได้วันนี้เราน่าจะอยู่กันยาวๆค่ะ
ยาว
โอเค ติดตามคุณเชยนะคะ คุณกอล์ฟเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณกอล์ฟ
ขอบคุณค่ะ ถ้ามิวต้องแบบว่าจะอ่านคอมเมนต์อะไรก็พูดแทรกพูดแทรกคุณเชยได้นะคะ
อ่านได้เลยได้ค่ะ เห็นพี่นกเป็นกรรมการ MU สวยมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะคุณเจเจ
ค่ะคุณเจเจ ขอบคุณคนที่ขอจอขอใจให้พี่ด้วยนะ ขอบคุณมาก
ค่ะ
นั่นแหละ อ่ะ ต่อ แล้วพอคุยเสร็จ บางทีเขายังพูดไม่ทันจบประโยค time's up เวลาหมด ทุกคนจะต้องยืนขึ้นและหันหลังให้กรรมการเลย แล้วกรรมการก็จะให้คะแนน
ค่ะ
แล้วก็เวียนถัดไปจนกระทั่ง ผู้เข้าประกวดทุกคนได้เจอกรรมการทุกคน แล้วก็นี่คือรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองเข้ามาแบบนี้แบบนี้ ซึ่งสิ่งที่ท้าทายสำหรับกรรมการคือเราจะสดใสอยู่แค่ 20 คนแรกไม่ได้
อืม
เราต้องสดใสตั้งแต่คนที่แรกถึงคนที่120
ใช่ ทุกคนต้องได้รับ energy เท่ากันหมด
เท่ากัน วันนั้นกรรมการนะ
ใช่
เอาเฉพาะตัวพี่นกเองกินกาแฟไปประมาณ4แก้ว อยู่ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
อเมริกาโน่ด้วย
เอออเมริกาโน่ด้วย แล้วแบบว่า เราก็กินน้ำเยอะมาก เพราะว่าเราจะให้ fresh อะเราก็ห้ามไปฉี่ด้วย <laughs> คือห้ามลงไปแบบ <laughs> ข้างล่างหรืออะไรต้องอยู่เฉพาะในห้องน้ำที่เขา assign ไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็กลับมาไม่ให้คุยกับใครไม่ให้อะไรทั้งสิ้น เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบอยู่อย่างนี้ แต่ถึงมันเหนื่อยเป็นความรับผิดชอบแต่รู้
ค่ะ
สึกดีแล้วสดชื่นมากๆ ตรงที่ว่านางงามทุกคนเตรียมตัวมาดี แม้กระทั่งคนที่ต้องใช้ล่าม เขาก็เตรียมตัวมาแล้ว energy เขาอะ
ค่ะ
เหมือนอย่างได้คุยกับนางงามคนที่รูปร่างดีที่สุดเนาะอันนี้น่าจะพูดได้โคลัมเบียเนี่ยค่ะ
โอ้ใช่
คำถามพี่ถามเขาว่า โหฉันเห็นเธออะเธอแบบรูปร่างเธอดีมาก เธอดูแลตัวเองยังไงเขาก็บอกว่าเขาเป็นนักกีฬาเป็น athlete
ค่ะ
มิน่าแล้วอีกอันหนึ่งทำให้คิดได้เลยว่าคนที่มาเป็นนางงามเนี่ยนะ โดยเฉพาะยิ่งนางงามจักรวาลต้องเป็น athlete ต้องเป็นนักกีฬา เพราะว่าภารกิจมันเยอะ
แน่น
แน่น
แน่นแบบแน่นมาก
ภารกิจมันแน่นแล้วต้องแข็งแรง
ถูกต้อง
แล้วเขาก็แบบเขาแบบเขาไม่เหนื่อยเลย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาใช้กีฬาที่เขาเล่นอย่างเช่นวอลเลย์บอลเนี่ยทำงานกับ
ค่ะ
youth
ค่ะ
กับเด็กวัยรุ่น แล้วก็กีฬาเขาก็บอกกีฬามันให้หลายอย่างนะ นอกจากรูปร่างที่ดีอย่างที่ยูชมแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันให้ความมีระเบียบวินัย มีวินัยมีวิธีคิด ซึ่งแบบเฮ้ยเราฟังผ่านล่ามแปลอย่างเงี้ยคือแบบเราขอบคุณล่ามเลยนะ เพราะตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นแค่ความสวยงามหุ่นดี แต่เขายังแบบ มัน beyond แค่ทำให้แค่ตัวเองหุ่นดีเขาเอาทักษะ skill ที่เขามี
ใช
ช่วยเหลือ่เด็กๆด้วย แล้วนางงามผู้เข้าประกวดหลาย ๆ คน ก็มีโครงการบางคนอาจจะช่วยผู้สูงอายุ บางคนช่วยเด็ก บางคนช่วยผู้หญิง ยิ่งทวีปแอฟริกานะคะ หลาย ๆ ท่านเลยมีโปรเจก่ต์ที่ดีแล้วก็แบบช่วยผู้หญิงในชุมชนแบบเราคุยเรารู้เลยว่า
อืมใช
เขาลงมือทำ
ใช่ ตอนนี้ทุกคนบอกว่าโคลอมเบียหุ่นดีมาก
เงี้ยค่ะ
อายุ 34แล้วดูแลตัวเองดีมากๆ
อืม
ทุกคนแบบเชียร์โคลัมเบียทุกโคลัมเบียน่ารัก
ใช่ คือนี่คือถ้าพี่นกให้คะแนน
ใช่
<laughs> คือเขาจอเข้าใจคะแนนที่สูงที่สุด
อ่า
9.99 ไปเลยค่ะคุณ <laughs> แบบว่า สุดยอด
คุณชานนท์บอกว่าช่วยประชาสัมพันธ์น้ำท่วมหน่อยครับ
ได้ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ทางภาคใต้ของเราจังหวัดหาดใหญ่และสงขลา มีปัญหาน้ำท่วมอยู่นะคะ ก็ติดตามฟังข่าวแล้วก็ฟังดูว่ามีอะไรที่เขาต้องการบ้าง แล้วถ้าใครพอจะมีกำลังนะคะ หรือว่าสามารถที่จะแบบเป็น connection เอาสิ่งที่ช่วยเหลือเขาได้ขอฝากไว้ด้วยเลยนะคะ พี่นกก็จะดูข่าวด้วยเหมือนกัน แล้วก็ส่งอะไรไปได้จะรีบส่งไปเลยค่ะ ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องภาคใต้ของเราหาดใหญ่สงขลากำลังประสบภัยน้ำท่วมค่ะ นะเป็นกำลังใจด้วยการติดตามข่าวส่งกำลังใจแล้วถ้าเกิด
ใช่
ปัจจัยหรืออาหารหรือเขาต้องการอะไรอ่ะคอยหูตาไวแล้วก็ส่งข่าวกันละกันเนาะ
ค่ะ
เอ๊ะมันมีเบอร์กลางหรือแต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นเบอร์ในโอเค
ใช่คุณนัทบอกว่าหาดใหญ่เป็นอำเภอเจ้าค่ะหาดใหญ่อยู่ในสงขลาใช่ใช่
ได้ค่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะหาดใหญ่ในสงขลาแล้วค่ะขอโทษค่ะรีบแล้วรวบรีบแล้วรวบไปหมด
สงขลา แล้ว ถูกแล้ว ใช่คุณนัทบอกว่าเดี๋ยวไว้คนน้อยคุณนัทจะเข้ามา
ได้ค่ะคุณนัท